คำวินิจฉัยคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครั้งที่ 2/2566 ในการวินิจฉัยประเด็นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง กรณีการให้เช่าพื้นที่ประกอบกิจการตลาดนัดนะครับ ในรายละเอียดเป็นอย่างไรเราลองมาดูนะครับ ในคำวินิจฉัยนี้นะครับเขาได้พิจารณาตามมาตรา 37 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับกำหนดให้จัดเก็บภาษีตามประเภทการใช้ประโยชน์ของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง กรณีที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินเขาได้แบ่งพื้นที่บางส่วนเนี่ยให้เช่าเพื่อประกอบกิจการตลาดนัดในวันอังคารและวันเสาร์ของทุกสัปดาห์ ที่ดินดังกล่าวที่ให้เช่าเพื่อประกอบกิจการจัดตั้งตลาดนัด ก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์ที่ดิน ที่ใช้ประโยชน์อื่น นอกจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์อย่างอื่น และก็เป็นที่อยู่อาศัยนอกจากการเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยตามมาตรา 37 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดิน ซึ่งแม้ต่อมาเนี่ยเจ้าของที่ดินได้ไปแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน จากที่ดินที่ใช้ประโยชน์อื่น นอกจากการประกอบเกษตรกรรม และเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่ดินที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม โดยการปลูกมะม่วง 20 ต้นต่อไร่ ซึ่งเป็นไปตามอัตราขั้นต่ำของการประกอบเกษตรกรรมต่อไร่ ตามที่ระบุเอาไว้ในบัญชีแนบท้ายกของประกาศหลักเกณฑ์ การประกอบเกษตรกรรมและที่แก้ไขเพิ่มเติม แต่หากปรากฏข้อเท็จจริงนะครับว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยก็ยังคงใช้ที่ดินบางส่วนในแปลงเกษตรเนี่ยนะครับ ให้เช่าเพื่อประกอบกิจการจัดตั้งตลาด โดยมีการติดตั้งเสาไฟฟ้า ลงหินคลุก และสร้างห้องน้ำชั่วคราว เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เช่า และผู้มาใช้บริการตลาด ดังนั้นที่ดินในส่วนที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบกิจการจัดตั้งตลาดดังกล่าวนี้ จึงไม่เข้าข่ายที่ดินที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ตามมาตรา 37 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดิน ประกอบกับข้อ 2 ของประกาศหลักเกณฑ์การประกอบเกษตรกรรม และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เข้าข่ายได้รับการยกเว้นกรณีการทำเกษตรนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะปลูกพืชแล้วตามหลักเกณฑ์ก็ตาม แต่ยังมีการใช้ประโยชน์ที่ดินในการจัดตลาดนัด ก็ต้องถือว่าใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ก็ต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับ